สาวๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเช้าๆเนี่ยแฟนเราเข้าห้องน้ำนานจัง
ที่รักเสร็จยังเนี่ย นี่มันสายมากแล้วนะทำอะไรอยู่อ่ะ
ขี้อยู่
เสียงสูงเชียวนะ
ไหนดูซิ ไหนบอกขี้แล้วอีน้องอ้อยใครเนี่ย ตัวเองทำอะไรคิดถึงอยู่
หลังจากวันแรกที่มันขี้นาน <laughs> มันแอบคุยกับชะนีนี่เอง วันนี้มันก็ยังขี้นานเหมือนเดิมค่ะ
ตัวเองทำอะไรอ่ะ สายแล้วนะวันเนี้ย
ขี้อยู่
ทำไมวันนี้เสียงมันสั่นๆ
ขี้เคยแหละ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจผัว ไม่แน่นะคะ คนที่นอนอยู่ข้างๆคุณอาจจะเป็นเก้งกวางบางชะนีก็ได้
Take a sip of my secret potion. I'll make you fall in love. First love that can't be broken.